สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ลดา podcast ค่ะ ในรายการ Dance the Future นะคะ อยู่ด้วยกันกับเฟื่องลดาแบบเดิมเลยค่ะ มา episode นี้นะคะ หายไปนานประมาณ สอง สัปดาห์เนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรากำลังปรับปรุง podcast กันอยู่นะคะ ให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ขอบคุณมากที่ให้การตอบรับเรื่องของ ซี บี ดี ซี ดีมากๆนะคะ สาม ตอนที่ผ่านมาก็มียอดผู้ฟังเพิ่มมากขึ้นนะคะ episode นี้นะคะ หลายคนอาจจะอยากเห็นหน้ากันมากขึ้นนะคะ ถ้าใครฟังผ่านช่องทางที่เป็นเสียงล้วนเนี่ย จริงๆเรามีเวอร์ชัน YouTube ด้วยนะคะ ก็จะเห็นหน้าเฟื่องมานั่งเล่าแบบสบายๆแบบนี้เหมือนกัน ใน episode นี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Libra สองจุดศูนย์ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในแวดวงของเทคโนโลยีแล้วก็การเงินนะคะ เพราะว่าถ้าใครจำกันได้เนี่ย Libra ออกมาเมื่อกลางปี สองพันสิบเก้า เนาะ ก็มาเขย่าวงการการเงินโลก เป็นความหวังว่าเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะสามารถก้าวมาสู่ mass ได้มากขึ้น เพราะว่า Facebook เขาก็เป็นแกนนำในเรื่องนี้ แล้วก็มีประชากรอยู่บนแพลตฟอร์มของเขาเนี่ย สองพัน กว่าล้านคนนะคะ สามารถกลายเป็นประเทศ Facebook ได้เลยถ้าสมมติใช้เงินนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าภายใต้คำว่าประเทศ Facebook นี่แหละแน่นอนค่ะ รัฐบาลหลายประเทศไม่พอใจนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่เป็นคนถือเงินมีอำนาจในการแบบควบคุมการเงินเนี่ยก็คือเป็นคนที่แบบสามารถมี power ในการทำสิ่งต่างๆ ดังนั้นรัฐบาลเขาก็ไม่ยอมหรอกค่ะที่อยู่ดีๆแบบบริษัทเอกชนอย่าง Facebook จะมาแบบโอ้โหสร้างประเทศใหม่ของตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาสูญเสียอธิปไตยทางการเมืองไปนะคะทำให้หลายประเทศรัฐบาลก็มาเป็นแกนนำในการกีดกันทั้งฝรั่งเศสเอ่ยเยอรมันเอ่ยนะคะ หรือว่าหลักๆเลยเนี่ยก็คือทางของอเมริกาสภาคองเกรสนะคะเขาก็มีการออกจดหมายแบบไม่พอใจเรื่องนี้เออแบบไม่ไม่ไม่อยากให้ Libra เกิดขึ้น ดังนั้นก็เลยทำให้สถานการณ์หลังจากที่แบบเป็นข่าวฮือฮาใหญ่ไปเมื่อประมาณมิถุนา สองพันสิบเก้า เนี่ยอัปเดตมาเรื่อยๆ ก็คือมีบริษัทหลายๆ บริษัทที่ทยอยถอนตัวออกไปนะคะจาก Libra Association เนาะหลักๆก็มี PayPal eBay นะคะ Mastercard Stripe นะคะทยอยถอนออกไปจริงๆมีสักประมาณ เจ็ดแปด บริษัทนะคะที่ทยอยถอนออกไป แต่ว่าทีนี้เนี่ยปีนี้แล้ว สองพันยี่สิบ นะคะ จริงๆ Mark Zuckerberg เขาก็รู้อยู่แล้วแหละ เขาบอกว่าภายใต้การที่หลาย ๆ บริษัทออกไป หรือว่ารัฐบาลกีดกันเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันจะยากแต่ว่าเขาก็จะไม่หยุดเท่านี้นะคะ เขาก็เลยออก white paper ซึ่งก็คือเป็นเอกสารที่เป็นคล้าย ๆ กับรายละเอียดของ Libra เป็นฉบับใหม่นะคะ เขาเรียกว่า Libra สองจุดศูนย์ นะคะ ในรายละเอียด white paper เนี่ยก็มีหลาย ๆ อย่าง เฟื่องก็ได้ไปศึกษามาประกอบกับมีหลาย ๆ คนนะคะ request มาพอเราเริ่มทำเรื่องดิจิทัลหยวนทำเรื่อง ซี บี ดี ซี อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้มาสรุปเกี่ยวกับ Libra สองจุดศูนย์ ให้ฟังหน่อย ก็เลยจะมาสรุปให้ฟังกันในเวอร์ชัน podcast นี้นะคะ เริ่มจากเรื่องแรกรัฐบาลเนี่ยก็ไม่พอใจใช่ไหมคะที่ Libra จะเข้ามาแทรกแซงอำนาจทางการเมืองของเขาอะไรอย่างนี้ ดังนั้น Libra ในเวอร์ชันใหม่คือเขาก็พยายามที่จะมาอุดรอยรั่วตรงนี้นะคะ โดยการทำหลาย ๆ อย่าง อย่างแรกเนี่ยก็คือ Libra เขาบอกว่าสถานะของเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบตั้งตัวเป็น currency หรือว่าสกุลเงินแบบเดิมอีกแล้ว แต่ว่าให้มองเขาเป็นแค่ coins หรือว่าเหรียญชนิดหนึ่งเป็น Libra coins ซึ่ง coins นี้เนี่ยก็จะถูก back up ด้วยสกุลเงินของประเทศต่างๆ ที่เป็นเวอร์ชันที่เป็น digital currency คือเปรียบเทียบกับ Libra หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย อันนั้นคือเขาบอกว่า currency สกุลเงิน Libra จะถูก back up ด้วยเงินในโลกจริง หรือว่าที่เรียกว่าเงิน fiat เนี่ยนะคะ ด้วยสกุลเงินดังต่างๆ ดอลลาร์ เยน ยูโรเอ่อปอนด์สเตอร์ลิง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเวอร์ชันเดิมคือไม่มีความชัดเจนว่าอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ มีเงินของประเทศไหนแบบจำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้นบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยทำให้หลายๆ รัฐบาลหลาย ๆ ประเทศเนี่ยจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะ พอเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้วเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเหรียญ Libra หนึ่งเหรียญเปรียบเสมือนแบบคิดง่ายๆเหมือนเป็นกองทุนหนึ่งอันนะคะ ที่เราจะมีการกำหนดอัตราส่วนชัดเจนว่าภายใต้เหรียญนี้จะต้องประกอบไปด้วยเหรียญ stable coin ของแต่ละประเทศเป็นจำนวนเท่าไหร่ในอัตราส่วนยังไงบ้าง อย่างเช่นในเวอร์ชันแรกใช่ไหมอย่างที่บอกคือเป็นสกุลเงินแบบ fiat ปกติมา back up เลย แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็น Libra coin ที่เป็น global coin แบบเนี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จริงๆเขาใช้คำพูดว่า Libra เนี่ยจะกลายเป็นเหมือน multi currency coins นะคะ ก็คือเหรียญที่ถูก back up ด้วยสกุลเงินดิจิทัลของประเทศต่างๆ หลายอัน ก็คืออย่างเช่น ยู เอส ดอลลาร์อ่ะที่จะมา back up Libra เนี่ยจะต้องถูกแปลงตัวเป็น Libra ยู เอส ดอลลาร์ก่อน หรือว่าเงินปอนด์ก็ต้องเป็น Libra ปอนด์ก่อน Libra ยูโรอะไรเงี้ย หลักๆ ตอนนี้คือมี สี่ สกุลเงินนะคะที่ทาง Libra บอกว่าจะมา back up กับ Libra Coin ซึ่งก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปว่าจะมีสกุลเงินอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็มันก็ได้ความอุ่นใจมากขึ้น ได้ความแบบเสถียรภาพจับต้องได้ชัดเจนมากขึ้นว่าเนี่ย Libra ไม่ได้ตั้งใจจะมาแบบแย่งอำนาจทางการเงินไปจากประเทศต่างๆนะ รัฐบาลไม่ต้องกลัว แต่ว่าเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนแค่แบบตัวกลางในการชำระเงินที่ทำให้การใช้จ่ายบนโลกดิจิทัลง่ายขึ้น เข้าใจเข้าถึงได้มากขึ้นแบบนี้นั่นเองนะคะ มีเรื่องของ reserve นะคะ หรือว่าอัตราสินทรัพย์คงคลังประมาณนี้ที่จะออกมาเป็นเหรียญหนึ่งอันเนี่ย จากเดิมก็คือเขาไม่บอกอะไรเลย Libra หนึ่งจุดศูนย์ แบบคนก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้มันจะถูก back up ด้วยอะไร มันจะมีคนไปหาผลประโยชน์แบบผิดๆหรือเปล่า มาในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้นะคะ Libra เขาก็ทำให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นว่า reserve ของเขาเนี่ยจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์คือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำสภาพคล่องสูง อย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้ของประเทศต่างๆ ใช่ไหมคะ ที่จะมาแบบยืนยันเอาไว้มาค้ำไว้ว่าวันหนึ่งถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมากับเอ่อ Libra มันก็แบบไม่ได้ผันผวนสูงจนแบบน่าตกใจจนเกินไป แล้วก็เขาบอกว่าจะต้องเป็นอัตราส่วนที่เป็นเงินสดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ ที่ Libra จะต้องคงไว้นี่ก็ทำให้แบบรัฐบาลอุ่นใจมากขึ้น และรัฐบาลอาจจะชอบมากขึ้นด้วย เพราะว่าเขาเนี่ยก็จะได้เงินสมมติว่า Libra ถือ Reserve เป็นพันธบัตรใช่ไหมรัฐบาลประเทศต่างๆ เขาก็จะได้เงินที่เอาไปหมุนใช้จ่ายหมุนเวียนในประเทศของเขามากขึ้น ก็เป็นการทำให้รัฐบาล happy ขึ้นอีกหนึ่ง step นะคะ นั่นก็เป็นการพยายามแก้ไขในฝั่งของรัฐบาลที่ว่า เอ๊ะเขากลัวสูญเสียอำนาจทางการเงินออกไปเนาะ ทีนี้ก็จะมาอีก part หนึ่ง เพราะว่าหลายคนก็มองเหมือนกัน จริงๆ พวกพวกวงการของคริปโตเคอเรนซีอะไรเงี้ย หลายๆคนก็จะมองว่ามันมีความเป็นดาบสองคมอยู่ เพราะว่าพอมันเป็น decentralized ใช่ไหมคะ เป็นบล็อกเชนเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าใครเป็นใคร เออมันอาจจะแบบเป็นช่องทางสำหรับคนที่หวังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากจะทำธุรกิจสีเทา อยากจะมาฟอกเงินบนนี้ เอาเงินแบบเงินสกปรกใส่เข้าไปในแบบระบบ แล้วก็ออกมาอีกทีนึงแบบขาวสะอาดอะไรเงี้ยมันมีความเป็นไปได้อยู่ ดังนั้นเขาก็เลยออก Libra สองจุดศูนย์ ที่จะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้เหมือนกันเพื่อให้รัฐบาลอุ่นใจเหมือนกันนะคะ อันดับแรกก็คือเขาบอกว่าทุกๆปาร์ตี้หรือว่าหน่วยงานที่มาเกี่ยวข้องกับ Libra เงิน Libra ทั้งหมดเนี่ยจะต้องตรวจสอบที่มาที่ไปได้ ต้องยืนยันตัวตนได้ แล้วก็ต้องได้รับการอนุมัติจากทางสมาคม Libra Association ทั้งสิ้น ดังนั้นหมายความว่าคนที่จะมาเป็น Exchange ตัวกลางในการแลกเปลี่ยนเหรียญ Libra เนี่ยก็คือจะต้องแบบจดทะเบียนตรวจสอบได้ รัฐบาลอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเมื่อไหร่ก็มาได้นะคะ หรือว่าคนที่แปลงตัวเงินดิจิทัลเป็นเงิน fiat อะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องแบบตรวจสอบได้ทั้งหมดทั้งสิ้นประมาณนี้นะคะ รายละเอียดก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องอ่ะต้องตรวจสอบได้ แล้วก็มีเรื่องที่ว่าใครที่จะเข้ามาถือ node ในบล็อกเชนของ Libra เนี่ย อันนี้ก็คือต้องได้รับการ approve จากทางสมาคมก่อนทั้งหมดนะคะ เป็นการยืนยันว่าไม่ใช่ใครก็ได้จะมาจอยใน node บล็อกเชนอุ้ยเดี๋ยวตรวจสอบไม่ได้อะไรแบบนี้ ซึ่งอันเนี้ยคือหลายคนก็ อ้าว แล้วแบบนี้มันจะกลายเป็น decentralized หรือเปล่า เพราะหัวใจของบล็อกเชนมันคือ decentralized การกระจายศูนย์อำนาจใช่ไหมคะ แต่ว่า Facebook คือเขาก็concern เรื่องนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็แบบแต่เขาไม่รู้เขาจะทำยังไงเพื่อให้แบบรัฐบาลโอเค happy พอใจใช่ปะเขาก็เลยจำเป็นจะต้องแบบทำแบบนี้ให้ทุก node เนี่ยตรวจสอบได้ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาก็จะพยายามให้มัน decentralized มากที่สุด โดยการที่หาคนเข้ามาจอยในบล็อกเชนเครือข่ายของเขาให้ได้เยอะที่สุด เพื่อการแบบกระจายอำนาจได้อยู่ประมาณหนึ่งในรูปแบบของเขานะคะ อ๋อ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เขาออกมาเปลี่ยนใน Libra สองจุดศูนย์ เนี่ย ก็คือเขาตัดเหรียญประเภทที่เรียกว่า investment token ออกไป ตอน Libra หนึ่งจุดศูนย์ ออกมาเนี่ย คือเขามีด้วยกัน สอง แบบใช่ปะเป็น Libra ที่เป็นเหรียญไว้ใช้งานใช้จ่ายซื้อของได้ทั่วไปอะไรเงี้ยอันเป็นแบบหนึ่ง แล้วก็มี investment token ก็คือเป็นเงินเหรียญที่เน้นสำหรับการลงทุน ก็คืออันเนี้ยตอนนั้นที่มาที่ไปเป็นไงเขาบอกว่าบริษัทที่จะเข้ามาจอย Libra Association เนี่ยนะคะ ขั้นต่ำก็คือต้องวางเงิน สิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์แล้วก็จะได้กลับไปเป็น investment token เหมือนแบบมาร่วมลงหุ้นเพื่อจะแบบถือ node ร่วมเป็นปาร์ตี้กับเหรียญนี้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือมีดราม่าเหมือนกัน เพราะว่าสมมติคนจะใช้ Libra แล้วมันมีแบบเงิน reserve หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบกังวลว่าคนที่มี investment token เหล่านี้จะได้รับผลประโยชน์จากแบบบางอย่างที่แบบทำมันไม่โปร่งใสหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า เอาเงินปันผลจากการไปแบบทำกำไรจาก Libra Reserve มาแบบให้คนพวกนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะเวอร์ชันสองจุดศูนย์ เขาก็เลยตัดทิ้งออกไปก่อนว่า อันเนี้ยยังยังไม่ ไม่เอาละกันกันดราม่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวอนาคตเขาคงจะต้องหาท่าในการไปต่ออยู่ดีว่าเขาจะไปท่าไหนที่จะทำรายได้จากตรงนี้นะคะ แต่เบื้องต้นแบบเพื่อให้มันเริ่มง่ายที่สุดในมุมเฟื่องนะ เฟื่องว่าเขาคงแบบอยากให้มันเกิดแหละ ดังนั้นอะไรที่แบบรัฐบาลไฟไม่เขียว อะไรที่ทำให้รัฐบาลแบบสบายใจขึ้นตรวจสอบได้โปร่งใสขึ้น เขาก็พยายามทำกันอยู่นะคะ เพื่อให้มันแบบเกิดขึ้น โดยรวมก็คือมีความคืบหน้าประมาณนี้นะคะ ซึ่งอ๋อมีเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือว่าบริษัทหลาย ๆ บริษัทถอนตัวออกไปใช่ไหมคะใน wave แรก แต่ว่าจริง ๆ ก็มีหลาย ๆ บริษัทเป็นเจ้าใหม่เข้ามาจอย มาเรื่อย ๆ เหมือนกันนะคะ หลายบริษัทที่น่าสนใจก็อย่างเช่นมี Shopify เนาะก็จะเป็นแพลตฟอร์ม e-commerce ที่ที่เติบโตเร็วเหมือนกันหลายคนก็ใช้นะคะ สะดวกสบาย แล้วก็มี Temasek ของสิงคโปร์เนี่ยก็เป็น สอง เจ้าที่น่าสนใจก็มีทยอยเติมเข้ามาเรื่อย ๆ ใน Libra Association นะคะ ในมุมเฟื่องเฟื่องคิดว่าก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองต่อไป เพราะว่ามาร์คซักเคอร์เบิร์กเขาเป็นคนทำอะไรทำจริงเนาะแล้วก็น่าจะอยากให้ Libra มันเกิดขึ้นจริงๆแหละ เพราะเห็นที่เขาปล่อยฟีเจอร์ Facebook Shop ออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าเขาสามารถทำเขาเรียกว่าการตลาดแบบครบ loop ได้เลยตั้งแต่แบบคนเราทำโฆษณาในใน Facebook อยู่แล้วเนาะทำสร้างแบรนด์หรืออะไรในนั้น ไปสร้างร้านค้าแล้วถ้าจบไปถึงการจ่ายเงินด้วยแบบสิ่งที่ครบวงจรที่เป็น Product ของ Facebook เองทั้งหมดเนี่ยเขาก็น่าจะ win แล้วก็เหมือนเป็นการเติมเต็มระบบนิเวศของ social commerce ให้มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ นะคะ ก็น่าสนใจ แล้วก็ในความรู้สึกของผู้ใช้งานอ่าตอนแรกคือเฟื่องอินกับ Libra ประมาณหนึ่งเพราะว่าอย่างเฟื่องก็จะแบบรู้สึกว่า เอ้ยธีมของมาร์คที่มันมีความแบบประชาธิปไตยดูมีความแบบเออมอบอำนาจให้กับประชาชน อยากจะทำให้ทุกคนเข้าถึงบริการทางการเงินได้ดีแบบเป็นแบบภาพสวยหรูอันเนี้ยมันก็ดูแบบว้าวมาก ๆ ในในในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะคะ แต่ว่าพอเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ความรู้สึกของผู้ใช้งานเนี่ย จริง ๆ เราก็อาจจะรู้สึกว่าเราอาจจะถูกควบคุมเพิ่มเติมมากขึ้นอีกนิดหน่อยอะสมมติเป็นคนแบบรักประชาธิปไตยมากๆอะไรเงี้ยเราก็จะบอกว่ารัฐบาลยังสามารถที่จะตรวจสอบเส้นทางของการเงินของเราได้อะซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ ถ้าสมมติเราเป็นคนที่เอ่อทำทำธุรกิจโปร่งใสหรือใช้เงินโปร่งใสอยู่แล้ว แล้วก็เราไว้ใจรัฐบาลประเทศนั้นเป็นต้น ก็จะเป็นมุมแค่ประมาณนี้ว่าเงินที่มันอาจจะดูเป็นเงินแบบอิสระจริง ๆ อะไรเงี้ยก็จะถูกควบคุมโดยผู้ผู้มีอำนาจ สอง คนก็คือเอกชนก็คือ Libra Association แล้วก็รัฐบาลแต่ละประเทศที่แบบจะมาดูว่าเส้นทางการเงินเราเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เปรียบเทียบกับแบบสมมติฝั่งแบบ Bitcoin จ๋าอะไรเงี้ยซึ่งเฟื่องก็ไม่ใช่นะ แต่ว่าเพื่อนเฟื่องอย่างอย่างอย่างคุณ A Coinman หรือว่าเอ่อ partner เราที่ Think Future เนี่ยนะคะเขาก็จะแบบอินกับระบบ decentralized ของ blockchain สุดๆ ว่ามันคือแบบอำนาจอยู่ที่ประชาชนจริงๆอะไรเงี้ยนั่นก็จะเป็นแบบอีกระดับหนึ่ง แต่ว่าส่วนตัวเฟื่องอะแคร์ในสิ่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าการใช้งานจริงๆที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตคนมากกว่า พอมันเป็นท่านี้แล้วเนี่ยพอ Libra เขายอมที่จะเป็นท่าแบบยอมรัฐบาลแล้วเออยังไงก็เอาเหอะแบบปรับๆนิดๆหน่อยๆเพื่อให้ Libra มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยสิ่งที่จะได้กลับมาที่ end user อย่างเราๆนะคะเฟื่องก็เห็นว่า Libra มามันคือแบบการจ่ายเงินที่มันคล่องมากขึ้นใช่ไหมการใช้ค้าขายไร้พรมแดนมันก็จะมีมากขึ้นแล้วก็พวก ตัวกลางที่มีค่าธรรมเนียมเยอะๆ ปัจจุบันนี้ที่แบบอยู่ได้อย่างเช่น Visa Mastercard PayPal อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาหารายได้จากการกินค่าธรรมเนียมเนี่ยตรงนี้ก็คืออาจจะได้รับผลกระทบอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็เวลาเราใช้จ่ายออนไลน์ใช่ปะเราจะต้องผ่านตัวกลางพวกนี้เพื่อให้เงินมันส่งหากันได้แล้วก็จะเสียค่าธรรมเนียมนะคะแบบมีมีหลายแบบมากๆแล้วก็ค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างสูงทำให้ประโยชน์ระดับสูงสุดที่ผู้บริโภคเกี่ยวกับเราเนี่ยก็คือว่า micro payment หรือว่าการจ่ายเงินแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะปัจจุบันพอมันค่าธรรมเนียมแพงใช่ป่ะเราก็ไม่อยากจะจ่ายเงินน้อยๆเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันอาจจะ fix เช่นขั้นต่ำโอนต่างประเทศอะไรเงี้ยสมมติหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสมมติเราจะโอนเงินซื้อของเจ็ดสิบบาทเนี่ยเราก็ไม่อยากจะจ่ายค่า fee ธรรมเนียมอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพื่อแบบซื้อของแค่เจ็ดสิบบาทเองอะดังนั้นมันก็จะแบบเกิดแค่การซื้อของใหญ่ๆชิ้นแล้วแบบเป็นพันเป็นหมื่น up หรืออะไรเงี้ยเฉยๆนะคะเราจะรู้สึกว่าค่าธรรมเนียมมันคุ้มหน่อยแต่ว่าถ้าสมมติ Libra มาจริงๆแล้วมันแบบโอ้โหจ่ายเงินได้ง่ายเป็นบล็อกเชนแล้วแบบค่าธรรมเนียมน้อยมากๆหรืออะไรเงี้ยก็จะทำให้การมี micro payment หรือจ่ายใน volume น้อยๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากกว่าแบบแล้วมันจะเกิดการใช้จ่ายออนไลน์ได้จริงๆนะคะทุกวันนี้แบบพวกเล็กๆน้อยๆเราก็แบบโอนมันยากอะเนาะยิ่งในประเทศอาจจะพอทำได้แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยยากเลยแต่ถ้า Libra มาก็มีความหวังค่ะว่าการค้าขายมันจะไร้พรมแดนมากขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะทำให้แบบอะไรมันโตขึ้นอีกเยอะเหมือนกันก็น่าจับตามองค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ Libra สองจุดศูนย์ นี้แต่ว่าเห็นเทรนด์แน่ๆก็อย่างที่ทำเรื่องดิจิทัลหยวนทำเรื่อง ซี บี ดี ซี ไปอะไรเงี้ยก็วงการการเงินมันก็เป็นแนวโน้มว่ามันจะมีความ digitalization มากขึ้นสังคมไร้เงินสดก็น่าจะมาถึงเร็วมากๆยิ่งมีโควิดแบบนี้เนาะเราก็เห็นแล้วว่าคนไม่อยากจะจับเงินสดหันมาใช้ e-wallet หรืออะไรเงี้ยแล้วก็อนาคตมันจะขยายไปอีกถ้า Facebook ทำสำเร็จนะคะก็จะมี use case หรือว่าพื้นที่ในการจับจ่ายใช้สอยของ เงินสกุลใหม่นี้มากขึ้นก็ต้องจับตามองกันต่อไปค่ะว่ารัฐบาลแต่ละประเทศจะว่ายังไงกับท่าทีใหม่ของ Facebook นี้นะคะรวมไปถึงในไทยยังไม่มีข้อมูลนะคะว่าจะมาได้ไหมเป็นยังไงเราเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างแต่ว่าถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีแล้วกันเนาะ ก็เป็นการ podcast เวอร์ชันแบบมองกล้องไปด้วยนะคะลองดูก็ใครชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะแล้วก็ช่วงนี้เรากำลังปรับปรุงพยายามทำกันอยู่นะคะว่าเอ๊ะท่าไหนจะเป็น podcast ที่เหมาะสมกับเราดีแนะนำมาได้นะคะอยากจะให้ความถี่มาเป็นประมาณไหนเนื้อหาหนักประมาณไหน แล้วก็รอติดตามกันได้นะคะใน Dance the Future Season สอง อ่ะกำลังไปแบบทำกันมานะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ค่ะ ทุกช่องทางของเรานะคะ แล้วก็มาดูคลิปเพจใหญ่ของเราได้นะคะ Lada Ladies of Digital Age นะคะ YouTube Lada World ค่ะ แล้วก็ Twitter Lada World F เติม S นะคะ แล้วก็ทุกช่องทางเลยค่ะ TikTok ก็มีแล้วนะ ไปติดตามกันได้ ไอ จี ก็มีค่ะ เจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ Dance the Future วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ Dance the Future.